ดี หาหยังดี หาหยัง หมาพันครับพี่น้อง ซื้อดีหมาพัน เป็นหมาอยู่ในบ้านครับมันจะออกมาเล่นอยู่นี่ครับนะครับ หาจับกบจับเขียด มื้อนี้ก็จะพา ชมสวนกับพี่น้องหลังจากที่ว่า กลับจากอุดรมานะครับ ก็ไปอุดรประมาณ2 อาทิตย์ครับพี่น้อง นี่ครับ อาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์ ก็จะพาชมสวนครับพี่น้องเบื้องต้นไม้ที่ว่าปลูกไว้จะเป็นแบบใดครับ ต้นแค่นี่ก็ หมากมันก็จะแก่เบิดแล้วนะครับดอกก็โลนเบิดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับพี่น้องที่ปลูกไว้นะครับ แต่ผมจะปลูกแบบที่ว่าบ่ได้ใส่ผ้าสแลมนะครับผมจะปล่อยแบบธรรมชาติเลยครับพี่น้อง ให้เพิ่นแข็งแรงเองเลยอันนี้ก็ฝรั่งกิมจู ให้น้องเคยเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นก็จะแค่หดน้ำครับพี่น้อง หดน้ำแล้วก็ดูแลนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มกำลังออกหน่วยครับพี่น้องฝรั่งกิมจู ก็จะมีกล้วย ฝรั่งแล้วก็ ทุเรียนครับพี่น้องแซมๆกัน โอ้ต้นนี้ใบโลนเบิดครับพี่น้องนี่ทุเรียน ใบร่วงหมดเลย แต่ก็แตกยอดใหม่อยู่ครับพี่น้องนี่ครับ แตกยอดใหม่หมดเลยแต่ว่าใบเก่าไม่เหลือ โลนเบิดครับพี่น้อง ผมจะปล่อยแบบธรรมชาตินะครับได้มีเวลาคุ้ม แต่นี่ครับพี่น้อง ตัวอันตรายเห็นหมดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ แมลงช้าง นี่ครับ ผมว่านี่มากินใบแท้ครับนี่ครับ แมงสร้างครับพี่น้องน่าจะมากินใบเพิ่น สำหรับใบอ่อนนะครับ อันตรายหลายครับพี่น้อง สงสัยจะได้หายามาฉีดครับพี่น้องครับ พูดครับดีกันยางน้ำผุนดมแต่ว่าเพิ่นได้กินยังดมไปครับพี่น้อง แบบว่าพืช พวกถั่วพวก แตงก็บ่ได้ปลูกครับพี่น้องบ่มีเวลา บ่ค่อยมีเวลาปลูกนะครับ ก็ไปอุดรเพิ่งกลับมาครับ นี่ก็ทุเรียนเขื่อนครับพี่น้องแต่ว่าโอ้ แตกยอดใหม่เบิดครับพี่น้องผมว่าน่าจะติดอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นน้ำกันครับแต่ผมคิดว่าน่าจะติดนะครับเพราะว่าใบเก่าเพิ่นจะหล่นเบิดแต่ว่าตัวนี้เป็นยอดใหม่ครับพี่น้องนี่ ยอดใหม่กำลังแทงออกนะครับก็ปลูกไว้นี่15ต้นครับสำหรับทุเรียนนะครับพี่น้อง กะปะปนกันไปแซมๆกันไปนี่ครับเป็นฝรั่งกิมจูนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับน้ำสระตรงนี้ก็จะดูดออกครับพี่น้องน้ำสระนี่ครับ จะดูดออกเพื่อที่ว่าจะ จับเอาปลาเก่าออกครับพี่น้องจะมีปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก นะครับเป็นปลาธรรมชาตินะครับสำหรับบ่อนี้ ก็ลึกครับพี่น้องบ่อนี้ลึกประมาณ4 เมตรกว่าๆครับ ตอนนี้ก็ดูดออกได้หลายแล้วครับน้ำแต่ว่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณ เมตรกว่าๆเกือบ2 เมตรอยู่ครับน้ำตอนนี้นะครับพี่น้องผมคิดว่าน่าจะเมตรกว่าๆเกือบ2 เมตรสำหรับน้ำนะครับ ปีที่แล้วผมดูดบ่ได้ลึกขนาดนี้นะครับฝนก็จะมาก่อนนะครับ แต่ปีนี้คิดว่าน่าจะลด ถ้าบ่ลดอีหลีก็น่าจะดูดให้เพิ่นได้ประมาณจัก เหลือจักบ่ถึงเมตรนะครับพี่น้องเพื่อที่ว่าจะจับปลาออกครับพี่น้อง นี่ครับ ฝรั่งกิมจูลูกใหญ่ครับพี่น้องนี่ติดลูกแล้วครับลูกใหญ่แล้วก็บ่ได้ห่อครับพี่น้อง บ่ได้ห่อบ่มีเวลา ไปอุดรเพิ่งกลับมาเดี๋ยวค่อยมาดูแลค่อยมาเบิ่งเอาครับพี่น้อง นี่ครับ พาชมสวนหลังจาก ไม่ได้อยู่2 อาทิตย์ เป็นคืออันเบิดนะครับพี่น้องทุเรียนตัวนี้ก็กำลังจะโลนครับใบเก่ากำลังจะโลนแต่ว่ากระแทงยอดใหม่ขึ้นมาครับพี่น้องโอกาสรอดก็น่าจะมีครับผมว่า เดี๋ยวจะลองหายามาฉีดเบิ่งนะครับยอดใหม่ๆนี่เป็นพวกแมลงพวกหยังจะ มากินใบเพิ่นอยู่ครับพี่น้องนี่ครับยอดใหม่ๆออกมานะครับมีแมลงมากินใบอยู่ ปะปนกันไปครับพี่น้องหลายอย่างตรงนี้ก็จะเป็น มะม่วงเชอรี่ครับพี่น้องที่ได้มาจากไอ อิสราเอลนะครับเอามาปลูกเหลืออยู่2 ต้นครับพี่น้อง ที่เป็นต้นพันธุ์แท้ๆเลยจากอิสราเอลนี่ก็แมลงมากินใบเฮือนครับยอดอ่อนนี่ จะต้องหายามาฉีดเกลื่อนนะครับพี่น้องบ่ ปล่อยไว้บ่ได้แล้วครับนี่ครับ แมลงมากินใบเบิ้นะครับยอดอ่อนเพิ่น ก็เหลืออยู่2 ต้นครับสำหรับ เชอรี่ที่ได้มาจากอิสราเอลนะครับ กาเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับพันธุ์อาทูอีทูบ้านเฮานะครับพี่น้อง มะม่วงเชอรี่นะครับจากอิสราเอลนะครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาชมสวน นะครับพาชมสวน ที่ว่านี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวครับนาข้าวที่เลี้ยงปลาไว้ในนาข้าวนะครับน้ำก็จะลดจักหน่อยครับพี่น้องดีดีขึ้นมาดี ดีถอยถอยถอยดี มันครับไอ้ดีก็ไปแล้วครับโอ้เพิ่นไปพ่อปลาครับพี่น้อง <laughs> ปลาเพิ่นขึ้นมาแล้วครับพี่น้องบัดนี้ปลาเพิ่นขึ้นมาแล้วบัดนี้น้ำมันตื้นครับ ยังทันได้ตายแล้วครับพี่น้องกัน บ่เอาได้ดีบ่เอาได้ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวจะได้เอาเพิ่นจับเพิ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะจับเพิ่น นะครับไอ้ดีเห็น บ่กัดได้ดิบ่กัดเด้เดี๋ยวจะจับเพิ่นนะครับพี่น้องจับเพิ่นปล่อยลงไปน้ำลึกครับ เพราะว่าน้ำมันลดครับพี่น้องตรงนี้น้ำลดบัดนี้เพิ่นขึ้นมาแล้วบัดนี้ ปลานิลนะครับเพิ่นจะลงบ่เป็นครับก็เลยติด อยู่คนก็เลยลงบ่ได้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้องนาเขาที่ว่า เลี้ยงปลาไว้น้ำก็ลดหลายอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้ผมก็จะ ไถนะครับพี่น้องว่าจะไถจะปลูกเป็นพวกแตงพวกถั่ว พวกผักหรือว่าเป็นพืชล้มลุกครับพี่น้องตรงนี้นะครับที่ว่ากั้นไว้บ่ให้น้ำมาครับพี่น้องตรงนี้ กระบอกกว้างนะครับพี่น้องนะครับ มีเวลาน่าจะปลูกเป็นพวกของกินครับพี่น้องพืชล้มลุกนะครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลาต่ออีกจักน้อยนึงครับพี่น้องนี่ เพื่อที่ว่าจะสูบน้ำจากสระนั่นออกนะครับเลี้ยงปลาซอ ดีบ่เฮ็ดดีบ่เฮ็ด พี่น้องเห็นบ่ได้เพิ่นนี่ครับ บ่เฮ็ดดีขึ้นมาดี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  <laughs> ขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเห็นปลาขึ้นปลาติด บ่ได้บ่ยอมจะดี นี่ครับพี่น้องก็จะพาชมไป ประมาณนี้ครับ ก็จะหกจักหน่อยอยู่ครับพี่น้องหญ้าก็ ตัดแล้วก็บ่ได้อยู่ก็กำลังขึ้นครับพี่น้องก็จะเบิ่งหกๆจักหน่อย ครับ ต้นมะพร้าวนะครับพร้าวก็บ่งามปานใดดอกครับพี่น้องมะพร้าวน่าจะเหลืองนะครับน้ำท่วม น้ำเพิ่งจะลดนะครับช่วงหน้าฝนน้ำท่วมครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำครับพี่น้อง คลองน้ำที่ว่าเลี้ยง ปลาไว้ที่แรกนะครับพี่น้อง ของไส้ไก่ แต่ว่าผมกับปล่อยปลาออกกันนะครับพี่น้องนี่ อยู่ในนี้จะมีปลาดุก ปลาคอเฮือนครับพี่น้องเป็นปลาธรรมชาติครับ ปลาปนกันพวกปลานิลปลา ตะเพียนที่ปล่อยไว้ จะบ่มีหลายครับพี่น้อง จะออกมาเกือบเบิดแล้วครับสำหรับตรงนี้นะครับจะออกมาแล้ว นี่ครับพี่น้องของตรงนี้ก็จะ เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้องเขามาอยู่เพราะว่าช่วงที่ว่าน้ำท่วม เพิ่นขาดนะครับผมก็ปล่อยเขามาอยู่น้ำกันเลยครับพี่น้องนี่ ปลาดุกปลาคอ ปลาเข็ง หรือว่าปลาหมอเขานะครับกับปลาปนกันไป สำหรับของนี้นะครับ มันครับ แต่ว่าปลานิลนะครับปลานิลปลาตะเพียนนะครับส่วนมาก จะอยู่ในนาเขาเนี่ยครับพี่น้องนี่จะอยู่ในนาเขาหลายครับ เพราะว่าปลานิลปลาตะเพียนเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นจะเข้าบ่เป็นครับพี่น้อง บ่กลับเข้าไป แต่ว่าเป็นพวกปลาช่อนหรือว่าปลาดุกปลานาบ้านเฮานี่เพิ่นเวลาจะเบิดฝนนะครับเพิ่นจะฮู้จักนะครับ จะเบิดหน้าฝนเพิ่นจะฮู้จักเพิ่นจะลงไปอยู่ในสระเลยนะครับ ต้นกล้วยก็บ่ค่อยงามปานใดครับพี่น้องต้นกล้วยก็ได้นะครับ บ่ฮู้ว่าอีหยังมากินใบกินยอดเพิ่นนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ พาชมบรรยากาศครับพี่น้องฟังพุ่นบริย่างครับพี่น้องฟังพุ่น ทางพุ่นก็จะมีทุเรียนนะครับทุเรียนแอปเปิ้ลฝรั่งนะครับกอไผ่ นะครับกอไผ่แล้วก็ มะพร้าวปะปนกันไปครับพี่น้อง นะครับ พร้าวกับมะงามเลยครับพี่น้องเพราะว่าน้ำท่วมผมย้ายขึ้นมานะครับ น้ำท่วมแล้วก็ย้ายขึ้นมาเพิ่นก็ รอดก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องเพิ่นรอดนะครับ คิดว่าเพิ่นจะตายนะครับพี่น้องบ่ตายเพิ่นรอดแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง จะอยู่นี่ครับพี่น้องสำหรับปลานิลนะครับปลานิลปลาตะเพียนที่เลี้ยงไว้จะอยู่นี่หลายครับ ตรงนี้จะเป็นที่ว่า ผมตัดนะครับพี่น้องเหมือนครับปลาครับพี่น้องเห็นมั้ยเนาะครับเลียน นี่ครับพี่น้องปลา เมื่อกี้เพิ่นตื่นคนเพิ่นเลียนนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนจะอยู่นี่ช่วงนี้น้ำจะลึกครับพี่น้องแถวนี้ น้ำจะลึกหน่อยนึงนะครับ เพิ่นจะลงมาอยู่นี่ครับ แต่ตรงนี้ผมจะเอาที่ว่าเอาสังกะสีมาใส่ไว้เฮ็ดบ้านไว้ตรงนี้ผมจะขุดครับพี่น้อง ขุดลงไปเป็นหลุมให้ลึกกว่าหมู่นะครับแล้วก็ให้ปลาอยู่นี่เพื่อที่ว่า เวลาแดดๆนะครับเพิ่นบ่มีหม่องหลบให้เพิ่นลงไปอยู่ในหลุมนั่นนะครับหรือว่าน้ำลดก็ให้ลงไปในหลุมแล้วก็ไปจับเอาในหลุมเลยครับพี่น้อง เขาบ่ต้อง ไปจับหม่องอื่นให้มันยากนะครับไปจับเอาอยู่หลุมหม่องเดียวเลยครับขุดหลุมไว้ประมาณ เมตรหนึ่งนะครับพี่น้องเมตรคูณเมตรไว้หั่นนะครับนี่ครับชมสวน ชมต้นไม้ ชมนาเขาที่ว่าเลี้ยงปลาไว้ในนาเขานะครับพี่น้อง นี่ครับ คุณครับเสียงปลาครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับหลังจากที่ว่ามาจากอุดรครับพี่น้องกลับจากอุดร ก็มีหลายอย่างปลูกปะปนกันไว้ก็บ่ค่อยงามปานใดครับพี่น้อง บ่ค่อยงามแต่ว่าก็ถือว่าติดอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นไผ่หวานแต่ว่าก็บ่งามครับพี่น้องแต่บ่ตายครับติดอยู่ครับ3ต้นผมว่าเพิ่นน่าจะอยู่ใกล้น้ำเกินไปนะครับ น้ำไหลเกินไปเพิ่นก็เลยบ่งามครับพี่น้องครับนี่ครับ ต้นกล้วยนี่ก็ย้ายขึ้นจากน้ำท่วม ก็ถือว่าบ่งามครับพี่น้อง นะครับ ย้ายออกจากน้ำท่วมนะครับเพิ่นก็เลยบ่ค่อยงามปานใด สำหรับต้นกล้วยนะครับ ผมจะย้ายขึ้นมาจากไอ้ ข้างล่างนะครับตอนหน้าฝนน้ำท่วมครับพี่น้องครับ ปะปนกันหลายอย่างครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ให้ พี่ให้น้องรอชม อีกเทื่อนึงนะครับหลังจากที่ว่าได้ กลับมาแล้วมีเวลาผมก็จะมาดูแลมา เอาหญ้าให้เพิ่นมาใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับดูแลเบิ่งว่าจะงามส่ำใดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง สวนผสมผสานนะครับพี่น้องปลูกไปเรื่อยๆหลายอย่างมีหยังกับปลูกไปนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ